12 สิงหาครับวันแม่มื้อนี้ หยุดชดเชยครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับ อู่ข้าวอู่น้ำของพี่น้อง อำเภอเขมราฐครับ ร้านน้องแจ๋วเปิดคือเก่าเด้อครับ พ่อค้านั่งก้มเล่นโทรศัพท์ สอนสวายแล้วงามงามเลยครับ ปลาขึ้นมาใหม่ๆ
แม่นครับ
เคลื่อนปลายังเกิดขึ้นตัวแนวนี้
ปะยางครับ
ปลาหยางเนาะ
ครับ
ผักบุ้งก็ยังงามคือเก่าอยู่
ครับผม
แมงจิโปมครับเท่าใดก็คือแมงจิโปมเฮา
มื้อนี้ถุงละ100ครับ
ยังเป็นอยู่เด้อครับกบน้อย
ครับผม
กบน้อยกบหน้าบ้านเฮา ร้านน้องแจ๋ว ฝากร้านน้องไว้นำเด้อครับนี่8ลงท้าย8592ร้านน้องแจ๋ว จักไปไสเจ้าของผมอยู่ข้างหลังหมดครับผมก้มเคลียร์โทรศัพท์อยู่ครับ สบายดีเอ้ย
สบายดีจ้า
กำลัง
ค่ะ
แพ็กกิ้ง
ขายจังไดก็ขายแต่เป็นบักม่วงคือเก่านี่ล่ะค่ะบ่ได้ขายอย่างอื่นค่ะ
บอกครับ ขายบักม่วงนี่ล่ะ
ค่ะขายแต่เป็นบักม่วงค่ะ
ก็ขายความสวยเฮา
ขายแต่หัวใจ
ความสวยนี่ขายบ่
ขายค่ะขาย
ขายคือเก่าความเนียนนาเนียนนาออร่าขายคือเก่า
ขายค่ะขายคือเก่า ค่ะ ขายคือเก่าค่ะ
50 บาท
ค่ะ50 บาทเม็ดบักม่วงหิมพานต์ค่ะขายไกลๆในตีละจังสิได้งามๆนี่งามคือเม็ดบักม่วงนี่ล่ะ
โอ้ตี ผม เอื่อยหน้าเด้อครับ
ค่ะณลานดอกจานค่ะ
ผมชิม เจ้าเดียว
เจ้าเดียว ในเขมราฐ
อบใหม่เสมอหอมเด้อครับเพราะว่าผมเคยกินของเราอยู่
ค่ะ
แซ่บมื้อนั้นซิมอยู่ ถนนคนเดินเอื้อยเนาะ
ค่ะ
โอ้ยแซ่บหลายเด้อครับ
อันก่อนสิซื้อก็ซิมฟรีก่อนก็ได้เลยค่ะ
แซ่บอยู่
ค่ะ
บ่ทันเบิดซ้ำผมกินผู้เดียวติดในรถอยู่พุ่น
ค่ะ อ่ะ
แม่เบิ่งผู้สาวทางพี่ครับ
ซอยกันขายซอยกัน
ร้านน้องติ๊ก
ค่ะ
เอ้ยน้อง
อันนี้น้องกิ๊กค่ะน้องกิ๊ก น้องกิ๊กกันมาขายนอนนำ
ขายดีหลายจนหลับครับ
มาขายนอนค่ะ
เนาะ
นอนมาขายพอ
เฮ็ด
มาขายหลับ
4 ถาดครับพร้อมด้วยปลา ครับน้ำผึ้งแล้วยังมีอยู่นะครับ5 ขวดครับเฮ็ดผึ้ง แยกจากหมู่เฮ็ดผึ้งตีนเก่า แม่นบ่น้องกิ๊ก
แม่นค่ะ
ปลาเอือบก็มีเด้ครับ เท่าใดคือปลาเอือบเฮา
ถุงละ100จ้ะ
ขึ้นปลาย้อนหน่อยเป็นบ่น้องกิ๊กนี่
แม่นจ้ะปะยอน
ถุงเท่าใด
ถุงละ100
100คือกันนะครับ ขายดีหลายมื้อในวันที่12 สิงหาวันแม่ ครับของกำลังขึ้นมา ได้หยังล่ะแม่
ได้น้ำผึ้ง
โอ้ของหมักน้ำผึ้ง <laughs> มาย่างมาทางพี่ครับ
อันไปเบิ่งปลาพี่อ่านกัน
ปลาบู แม่นบ่เอื้อย
จ้าจ้า
โอ้เต่าก็มีเด้อครับปลาบูตายแล้วบ่เอื้อยยัง
ยัง
ยังงาบๆอยู่เอาไปปล่อยก็ได้ บักขอ2ถุงครับ เฮ็ดเผิง2ถา ลูกค้ายังเงียบอยู่เด้อครับ เงียบๆๆอยู่มื้อนี้วันจันทร์ ซอแต่เฮ็ดเผิงแล้วเด้อครับโอ้ยงามหลาย
หน้าจ้ากลมหน้าจ้า
มันบ่แก่ตัวแม่นี่
บ่จ้า มันแดด
อืม
มันแดดจ้า
บ่ครับผมเนี่ยโอ้ยโอ้ยยังแข็งแรงอยู่นะครับยังแน่นอยู่เด้อเนื้อมัน
สมองว่าน้องว่าแม่ถุงละ200ก็มี
เฮ็ดเผิงมีครับตอมี
ต่อมีต่อห้างต่อหลุม
จักโลเท่าใดเด้อต่อเดี๋ยว900
โล500 700
อวยลงแล้วบ่แม่ ราคามันอวยลงนะครับต่อ
มี2 โล ถุงละ200ก็มี
คันผู้ใดบ่อยากแกะหั่งเพิ่นมี บริการเด้อครับมีเฮ็ดเป็น โลหนึ่งเครื่องโล ตัวน้อยๆนี่สิแม่ถุงน้อยๆโอ้ตัวน้อยลงนี่200ครับต่อ
ครึ่งโล250
อู้ต่อบักใหญ่ต่อบักใหญ่นะครับต่อ
ใหญ่700ต่อน้อย500ถุงละโลละโล
700บาทครับ
ตัวน้อย500
ปลาแดก ปลาแดก120โอ้ช่วงนี้ฤดูกาลต่อออกหลายเด้อครับนี่ เห็นบ่ เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้
มึงก็ได้เด้อค่ะ
ซิมก็มีพร้อม
เด้อค่ะ กาสิ
โอ้เอาเลยแม่ครับ กำลังนั่งกินตัวน้อยต่อใหญ่มีเบิดครับผู้ใดมักเป็นของฝากร้านดอกจานมี นักเรียนหยุดเรียนมื้อนี้ วันแม่หยุดชดเชยบักบกบ่นี่น้องแม่นบ่ โอ้บักบกเพิ่นก็เอามาขาย บักบก ขายหน่อไม้ครับทางนั้น กองเดียวครับหน่อไม้กองเดียวครับ เคลียร์โทรศัพท์ รอกหมู่ก็แม่นอ้ายเล่านี่แหละ
แม่นแหละ
แม่นบ่อ้าย
แม่น
โอ้ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
ซ้ำเสีย
ใส่ก่อน
ในตลาดแต่ว่าผู้สาวซ้ำเสีย
กระดิกนิ้วก็เล่นมาเลยแม่นบ่บ่ต้องใส่ค่าลม
เรียนแล้วเฮาแล้วยางไปหาเขา
บ่ปานนั้น <laughs> พอจะได้หยอกอายแล้วครับ เดี๋ยว บักหอยครับ หอยขม ข้าวกำก็มีเด้อครับ ข้าวกำเป็นโลน่าจะโลหนึ่ง50 บาทข้าวกำครับ หน่อไม้หมอข้าวหมกแตงนี่ โอ้ข้าวโพดน้อย
มาหาขายนี่
ครับ เออบักหอย งามเด้อครับบักหอยจูบแล้วครับ
อ้วนอ้วนนะหน่อยหน่อยแต่มันอ้วน
หอยน้อยแต่ว่าอ่อน แมงจิโปมใส่ขี้ให้พร้อม โอ้มันแพ็กไว้อย่างดีเด้อครับเห็นบ่ เพิ่นฟรีซไว้เรียบร้อยเลยครับผู้ใดสิ เอาไปส่งให้ลูกหลานอยู่กรุงเทพกรุงไทยหรือว่าต่างจังหวัดนี่เพิ่นมีเห็นบ่ครับเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ โอ้ดีเด้อครับต่อนี่โอ้ต่อหลายๆเห็นบ่ ต่อราคาก็ได้เด้อครับ250อู้ โอ้ยตัวนี้500บาทน่าจะโลหนึ่งครับเป็นไซส์ขนาดน้อยนะครับ แมงแข้งก็ยังมีอยู่ ไข่ลูกครับเวียดนาม เห็นบ่ครับ มื้อนี้12สิงหาครับ หยุดชดเชยหน่วยงานราชการหยุดครับหลายคนก็ พาลูกพาหลาน ไปเที่ยวต่างจังหวัดครับเพราะว่าหยุดหลายมื้อไม่หยุดวัน อาทิตย์เสาร์แล้วก็วันจันทร์นะครับ อุ้ย นางจักจั่นเด้อครับนี่แม่นบ่ครับ
แม่นจ้า
โอ้หลายบาทอยู่เด้ แม่นบ่ครับ นางจักจั่นบ่ค่อยได้มีได้กินดอกครับ ขายคือเก่าเอื้อย ข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพดปิ้งแต่ว่าบักกล้วยปิ้งก็เรียบร้อยแล้ว ปิ้งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวยางมาทาไปก่อน อวยครับบักบัว20 บาทแม่นบ่ครับ20บักบัวน่าจะมาทางในเมืองอุบลบ่เด้อครับนี่ แมงจิโปม หอยโข่ง อุ
มีหอยโข่งกับห้อยปังร่วมกัน
ย โอ้ยใส่ใหญ่อยู่เด้อครับ
ตัวนี้จะเป็นหอยปัง
ตัวนี้ราคาตามป้ายเนาะ
ค่ะ
สะออนอยู่แล้วครับ บรรยากาศโดยรวมครับ ผู้ใดอยากมาก็มา ลานดอกจานครับ ยามมีโอกาสผมก็มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งกันว่าอัปเดตว่ามี อิหยังแหน่เด้อครับ เอ๊ะบ่ทันเห็นเห็ดไข่เด้อครับทางนี้ แม่ค้าขายผลไม้ คือบ่ค่อยเห็นเจ้า อยู่นี่ประจำบ่
บอเพิ่งมาค่ะ
เรียนเมืองอุบลบ่อยู่ไส เป็นแม่ค้าคือกันบ่
ค่ะเป็นแม่ค้า
อ๋ออ้ายบ่เห็นเจ้าจักเทื่อเห็นแต่เพิ่นผู้นี้
คือกำลังมา
เราขายเออนางเป็นหมู่แล้วบ่
เป็นเอื่อยค่ะ
ผู้นี้น้อง เดี๋ยวเด้อให้เบิ่งหน้าตัวก่อนนี่มันแม่นอยู่บ่ เดี๋ยวผู้ใดสิหน้าอ่อนกว่ากันครับน้องหยังเจ้า
คะ
เจ้าชื่อน้องหยัง
ชื่อดาวค่ะ
น้องดาวอันนี้น้องเดือนบ่
ค่ะน้องเดือน
แม่นอีหลีบ่ โอ้แม่นอีหลี <laughs> น้องดาวก็น้องเดือน หน้าคือกันอยู่แม่เอื้อยกับน้องอีหลีครับเดี๋ยวเบิ่งให้ไกลๆเด้อครับ สาวโสดเด้อครับนี่จีบได้ คุยเอาครับหน้ายิ้มหวานดีเรายิ้มก็พร้อมเด้
FC ตัวนี้
ครับ
ไป ไอ้
ไสก่อนครับ เสาร์อ่ะวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ครับ เดี๋ยวย่างกลับหลังหันครับย่างมาทางปีก่อน จะมีหยังกินแหน่ทางข้างนอกเด้อครับ แม่ใหญ่น้อยแล้วนั่งท่าลูกค้าอยู่ข้างในพุ่นครับ ยิ้มหวานๆโอ้มายิ้มมาแต่ไกลเด้อพุ่น แม่ใหญ่น้อยใครแต่บ่นอนหลับเนาะ ตามปกติแล้วสินอนหลับนะ ปลาแดกครับของฝาก การันตี หน่วยอ้วนทุกเม็ด
วันเต็มเต็มเลยในแล้วก็ปอก
เต็มๆครับหน้าไข่ๆคือแม่ค้านี่ล่ะ
20 บาทบ่ได้บ่บ่ขายบ่
โอ้ ในทุดินครับ วันนี้นักเรียนหยุด อุ้ยปลาแก้วเราครับ มีปลาแดก ปลาแดกริมโขงแดงจึงคืงอยู่ครับ อู้แม่น้ำโขงขึ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อพุ่น ปาด ฝนตกแห้ง น้ำขึ้นหลายครับ อีกบ่กี่มื้อเลขก็สิออกครับ ขายก็บ่ทันได้อยู่ทางนี้ <laughs> กำลังซอกหาช่องใดเว้าเรื่องเลขแล้วก็ซอกหาเด้ โอ้กัดผมเป็นอาจารย์เลขเดียวเก่งๆผมอยากเดียวอยู่ครับ ลูกค้าหลายอยู่บ่แม่มื้อนี้ ได้เรื่อยเนาะ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับเพิ่นก็พาลูกพาหลานมาย่างริมโขงครับ วันนี้วันหยุดพาลูกพาหลานมา โอ้เพิ่นจะแซ่บแท้บักหล่า แซ่บบ่เคบ แซ่บเลยเนาะ มากินอยู่ไกลเติบริมโขงไปเด้
หอยกระต่ายหอยโขงหอย
ป๊าดเห็ดแล้วครับ
มีปลาไหล เออลูกค้ามาซื้อให้
โอ้ยจะมันหลาย โพน
อีหยัง
หอยหวาย หอยเน่าก็บ่มีดอกครับมีแต่หอยตึงๆ
หอยเน่า
<laughs>
หอยเน่านะ
ตัวบ่ได้เลยครับมันเน่ามันสิอ้าปากเลยครับมันก็สิมีกลิ่นแม่นบ่คันหอยเน่ามันสิมีกลิ่นเด้ ครับ แล้วย่างมาจากพี่ครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆ หอยปังนี่เนาะแม่
หอยกระต่าย
หอยขี้กระต่าย
หอยขี่กระต่ายหอยโขง
ป๊าดโต
โอ้ยเจ้าก็ย่างไปเจ้าก็บ่เอาอันนี้ไปให้ลูกน้ำแน่เนาะ
หลายเด้อครับ นี่ลูกค้ากำลังย่างมาอุ้มลูกอุ้มหลานจูงกันไปเอ้า ครับได้น้อยก็มาย่าง
ขะเมาเด้อจ้าขะเมาเด้อ
วันหยุดพาครอบครัวมาลูกหลานหยุดก็พากันมาย่างครับ มื้อนี้สินค้าหลายเนาะแม่มื้อนี้เนาะหลายพิเศษ
สินค้าหลาย
สินค้ามาหลายแห่งมื้อนี้ ขึ้นมาใหม่ๆโอ้กำลังจับใส่ถุงก็มีพุ่นยกขาสี่กระเดกระเดอยู่พุ่น
บ่ได้มาวันอาทิตย์เด้มันละโฮ
แม่นหยังล่ะหั่นน้อง
ครบค่ะ
กบน้อยโอ้แถมผักกะแยงพร้อม โอ้ยคือดีแท้เนาะโพด
ครบแสนทุกคนแย่งเด้อแม่เด้อ
เอาไปต้มเด้อครับเราแถมผักกะแยงลูกเราลูกสาวเราเด้ เก่งเก่งมาซอยแม่ขายของ
จ้าปิดโรงเรียนแล้วก็มาขายของเปิดโรงเรียนไปโรงเรียน
ซอยกันทำมาหากินเนาะแม่ โอ้จะเป็นหูความลูกสาวเราครับ
มาซื้อหยังนี่มาซื้อหยัง
ไผก็แม่
มาซื้อหยัง
มาหารอหยอกผู้สาวริมโขง <laughs>
ผู้สาวน่ะ
<laughs> บ่ได้หยังกันแหละ แต่ก็ยังเอาจะมาเฮามื้อใด
มา2-3 มื้อแล้ว
บ่คุณจอยคุณจอยครับคุณจอยบัญญังเครือแล้วมาเลาะร้านดอกจานเวลาผมลงคลิปนี่ใจผมซื้อฝากเอาซื้อเอาเด้อซื้อเอาเด้อบ่ฝากผู้ใดเด้อซื้อเอา โอ้ยคุณจอยช่วงเฮ็ดพอออกหลายแล้วมาซื้อมาฝากนี่แล้ววะ เดี๋ยวยางมาทางพี่ ต่อเล่าหลายนะครับ จักโลเท่าใด700บ่ครับ700 800ราคาประมาณนี้ สายปิ้งครับมีข้าวจี มีข้าวโพดครับปิ้งนี่ปิ้งแบบนี้แซ่บครับปิ้งพร้อม เคลื่อนว่าพร้อม เปลือกเด้อครับมันแซ่บมันสิหอมเวลามันปิ้ง จักฝักจักบาท กระเป๋าเงินผมอยู่ไสหนอบ่ได้เอามาบ่ เดี๋ยวเด้อครับผู้ไสล่ะผู้ถือเงิน บ่ทันเห็นอยู่ ข้าวจีครับฮ้อนๆ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง ทางพี่ก่อน อ้ายผมก็นั่งครับมาพ้อประจำเราประจำ ลูกชิ้นก็ขายบ่อย ลูกชิ้นแล้วก็ขายนะครับ น้ำก็ขาย ก้วนทูๆอยู่นี่ ครับเห็นบ่ครับหอมลูกชิ้น น้ำหลายอีกเด้อครับพุ่นเด้อเขาเจ้าว่าแถวๆนครพนมน้ำขึ้นหลายเด้อ เขมราฐก็หลายครับ แม่บ่ได้จี้เขาจี้บ่มื้อนี่ บ่ได้จี้จี้ปิ้งหยังซะนี่ ปิ้งกล้วยกับข้าวโพดสองฝักน้อยๆ <laughs> แม่ใหญ่น้อยครับ เดี๋ยวยางมาทางปีขอบๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำอยู่เด้อไผบ่เคยเห็นน้ำครับ <laughs> เปิดร้านเลยเนาะเอื้อยเปิดร้านขายของล่ะครับ ร้านส้มตำเอื้อยผมเรามาขายประจำเด้อ แวะมาหยอกแล้วประจำประจำมีตำบักกล้วยมักเผ็ดใส่หลายครับมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยๆเห็นบ่ครับเขามีผู้เดียวแล้วตำอยู่ร้านดอกจานแม่นเนาะเอื้อยเนาะ โอ้อีร้านหนึ่งโอ้มี3ร้าน นะครับนี่แวะอุดหนุนเอื้อยแล้วได้ครับกำลังเตรียมหาดแล้วบาดนี้ แดดออก ช่วงเที่ยงๆจักหน่อยนี่ลูกค้าก็สิวุ่นวันวุ่นวันมาได้บาดนี้ ร้านนี้สิเป็นป้าของน้องเก่าครับ นี่เพิ่นขาย น่ะบักพร้าวปั่น ไสล่ะพระเอกบ่รับมันไปไสล่ะ เพิ่นบ่ทันออกมาเพิ่นบ่ ป้าน้องเก่าเด้อครับ เพิ่นขาย น้ำปั่นอยู่ริมโขงครับ เดี๋ยวยางมาเบิ่งทางพี่ก่อน น้ำหลายหลายเด้อสิออกทางใดล่ะฮึเดี๋ยวยางมาทางพี่ก่อน ครับ มื้อนี้วันจันทร์พี่น้องทางสปป.ลาวมากันครับ มีบริการกำลัง จักรยานก็ซื้อเมื่อเด้อครับ เห็นบ่ มีจักรยาน นะครับมี ถัง พลาสติก โอ้ขั้นจักบาทขั้นบักใหญ่จักรยานครับไปออกกำลังกาย โอ้อีเมลแล้วมาซื้อเครื่องได้พัดลมพร้อมอีกเมื่อฮอด นะครับ ได้พัดลมได้เครื่องเมื่อ ครับดำหน้าแล้วล่ะบ่แม่ทั้งผลบ้านเฮา
แล้ว
เรียบร้อยเนาะ ก็สิแตกกองามเนาะเขาทั้งผล เก่งมันจักรยาน
เก่งมันจะเก่งมันทางใดได้
ครับ <laughs> จักรยาน คันบักใหญ่ครับ
งามแต่ว่าจังว่าเก่ง
แผนกหาบเตรียมครับอีพอเรานั่งแผนกหาบด้วยนั่น นะครับแข็งแรงมื้อใด บ่ได้หาบนี่เจ็บคิง ต้องออกกำลังกายซุมื้อ นะครับอีพอเรามีบริการ3ล้อครับ3ล้ออยู่หน้าวัดป่าแม่นบ่พ่อ ตัวนี้วัดป่าตัวนี้เป็นทดาน ผ่อนปลนเด้อครับทางนี้ ก็จะแยกโซนกันนะครับเพื่อจะแยก คิวทางนี้โซน ด่านตม.ทางนั้นก็จะเป็น วัดป่าประชาเกษม นะครับ มีบริการ3ล้อ นะครับ
เชื้อเขาได้เจอ
โอ้ได้เครื่องหลายเมื่อครับมาสนิทเกิดบ่นอได้ใบพันปิวหลายเทื่ออยู่ได้นี่แม่นบ่อีแม่เท่าใดแม่คันนี่
โอ้ยบ่หลายดอก
โอ้เราก็สิซื้อมาปั่นเองบ่คือให้หลาน
บ่คือหลาน
บ่นึกว่าสิปั่นเอง
โอ้
หลานจักขวบ หลานจักปี
8 ขวบปลาย
โอ้กำลังอยากได้ตัวนี้เนาะ จักรยานซื้อเมื่อ สิแบกลงไปเองบ่นี่คือปั่นลงเลย โอ้ยแม่เราสิปั่นลงเองบ่นี่บ่ได้
ตั้งเจ้าเด้อนี่
นึกว่าเราสิปั่นลงเองห่วย เติบนึงอยู่ได้ครับว่าปั่นลงเองนี่เนาะ
เนาะ
โอ้ยอย่าได้เข้าโรงหมออยู่
ฟันลงเองก็เก็บ แมนเอารถโลด
จักแหละจังมันสิเข่าลงหยัง
ใส่ก็แม่
เอารถเก็บศพมาโลด
แม่นบ่อ่อนเอิ้น669ด่วนเลยแหละ
เพราะฉะนั้น
แมน
ครับเตรียมอ่านประวัติเลยได้เนาะ
จังมันสิเข่าลงหยังแหละ
แมน ต้องมาอ่านเหรอต้อง
บ่อ่านบ่แม่ ถ้าพี่อ่านประวัตินะครับ
อ่านแต่พนักงาน
อ่าน
นี่ครับนี่กำลังแบกเมื่อ
ทางนั้นอ่านแต่พนักงาน
โอ้เอาครับ
มาอ่านยังเสียเวลาเขาว่า
แม่นบ่แม่
ขึ้นมากเขาว่า
ถ้าพี่อ่านประวัติเด้แม่ ประวัติมีแต่ประวัติดีๆแม่นว่าซัวไปเด้กับประวัติดีเด้ทางนี้ <laughs> นี่กำลังเมื่อครับพุ่น
เคยมันก็ลงวันแม่
แผนกแบกโอ้แล้วก็เก่งเติบอยู่เด้อครับพุ่นอู้น้ำขึ้นหลาย
แม่น
ครับพุ่น น้ำออกแกง พุ่นครับแผนกแบก ครับ โอ้ลำหนึ่งก็ใส่ได้หลายเติบเด้อครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นบรรจุได้จักกิโลนะ แต่ว่าเขาเจ้าสิมีความชำนาญอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นอาชีพหลักเพิ่นนะครับมีบริการ นะครับ พี่น้องทางฝุ่นเพิ่นมาส่งมันก็ตีเรือเป่ากลับที่หลายคนถามเป็นหยังคือบ่ท่าบ่ได้ครับ
เขาบอกให้เมื่อ
เพิ่นบ่ให้เอาเมื่อก็คือแลกกันน่ะเนาะแม่ แลกกันเนาะมาส่งมีหน้าที่ส่งก็เมื่อเรือเป่าเนาะ ทั้งเมื่อทั้งนี้ก็ไทยก็แก่เมื่อส่ง
ให้ได้ทุกทางเงินน่ะเอาน้ำกัน
นะครับ เอาเบิดกันเบิดสอง
แมนเป็นเปรียบกัน
ห้ามเอาเปรียบกัน แม่อยู่ท่าประชุมบ่
แมน
นะครับเคลื่อนท่าหยังก็มองนี่แม่ ท่าประชุมเนาะ นะครับผมอยากไปเที่ยวแต่ว่าหูจักผู้ใดทั้งนั้นครับ
ไปสิล่ะ
นะครับแต่ว่า
หมู่จักกันย่างถามไปเลยบ่เป็นหยังเพิ่นก็ให้
บ่เป็นหยังบ่แม่
บ่
อยากไปเที่ยวอยู่เด้ครับ
ไปถูกต้องคือกัน
ท่าประชุม
ต้องตามกฎหมาย
ครับมันเป็นแขวงหยังแม่ครับไปนี่
สวรรค์
โอ้ มันไกลปานเนาะ สะหวันนะเขตเนาะ ฮอดทะลุมุกดาหารเลยเด้ ป๊าด ไกลเติบเด้อครับ สะหวันนะเขตนี่ บ่แม่นของใกล้เด้ จากนี่ไป จากบ้าน จากเขมราฐไปมุกดาหารนี่เกือบ 200 โลนะ ก็ถือว่านี่ครับ โซนทางพี้ แขวงสะหวันนะเขตนะครับ บ่ทันเมือ นั่งยิ้มอีแม่เพิ่น โอ้ เพิ่นคือสิแบกลงเองบ่นี่ บ่ครับ เดี๋ยวจะคุยกันซะก่อน ยายเราเก่งครับ มาเที่ยว มาประจำอยู่บ่แม่ นานๆ จึงมาเนาะ ครับ ฝนดีบ่ทางพุ้นครับ
ดีอยู่
เราได้พัดลมน้อยเครื่องหนึ่งเด้อครับ ได้อีหยังแน่ละ ได้คุน้อย
ได้คุน้อยค่ะ
ได้ยาบ่นั่น คือได้อีหยังนั่น เนี่ยบำรุงร่างกาย ยังแข็งแรงอยู่ตัว ยังขึ้นท่าได้ดีอยู่ เท่าใดล่ะแม่ อายุปีนี้เฮา
70
ป๊าด แข้วยังดี มั่น ตาดี หูดี
คือบ่
ยังแข็งแรงครับ เดี๋ยวเราซื้อถังเมือครับ นี่นะครับ แผนกแบก พุ้นครับ ลงไปแล้ว
ถังใส่แล้วเจ้าสิแบกบ่
เก่งเติบเด้อครับ ผมแบกก็แบกลงเมือแล้วครับ ไปขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวสิขออนุญาตไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน